สอช พี่โน้ตโดนด่าว่าโลอ่ะ อ่ะพี่ฟัง จะรู้ตัวเหรอ บอกนุ้ยโลจัง
อืม
เอาง่ายๆคือมีจานก็ดูได้นะ
อืม จำได้ไหมที่เมื่อวานเราสัมภาษณ์กับ้
จำได จำได้
คุณอีฟอ่ะ
จำได้
วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เจอกันนะฮะที่อารีนาเทนนะครับ กลางซอยทองหล่อซอยสิบนะตั้งแต่สี่โมงถึงสามทุ่มนะฮะเขาบอกมีคอนเสิร์ตบูธ
ขิมมาหาแม่มา
ครับ
นะไปช่วยนะครับ
หาแม่แล้ว เข็มมา
ไปช่วยผู้ที่อยู่
แล้วก็
หาแม่แล้ว
แถวนอกประสงค์กัน
มีอีกหลายที่ครับเขาบอกว่าขนเครื่องไม้เครื่องมือไอทีออกมาขายกันด้วยนะตามห้างต่างๆพี่
มา หาแม่มา ป่ะป่ะ เดี๋ยวมาพาไปเที่ยวบิ๊กซีเร็วป่ะ
ที่เนี่ยเหรอ
แล้ว มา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 
มีหลายที่ลงหนังสือพิมพ์อยู่ด้วย
แล้ว
สีลมด้วย
แล้วแม่พาไปเที่ยวบิ๊กซีแล้ว
เออมี หลายที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆเขาก็ร่วมมือกันตรงนี้ทำอยู่พี่
มามา แล้ว
ก็เริ่มวันนี้ก็นี่ไงไปสีลมก่อนเพราะสีลมก็เริ่มเร็วหน่อยสิบโมงใช่ไหม
มา ป่ะ ป่ะแล้ว
ครับ
เสร็จจากสีลมก็ไปต่อที่
ไหนมามามา
ไปต่อที่สอ
ทองหล่อ
มาแล้ว
ช เนี่ย
อืม
อืมลองไปนะครับไปช่วยช่วยพ่อค้าแม่ขายกันที่เขาประสบความ
หาแม่แล้ว อ้าว
เดือดร้อนจากตรงนี้นะฮะ
ครับ
ครับไม่ชอบนี้จังเลยอ่ะพี่
ชอบอะไร
ดาวอังคารก็ดูได้
เอาทั้งคู่เลย
เออเจ๊มี
มีข่าวอะไรอีกไหมมีเสียงใครอีกปะ
ไหนไหน
คุณเอ็มเหรออ๋อที่จะแต่งงาน
เอามา เบ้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 อะ
เอาสิ เอ็มอภินันท์ค่ะบอก
เออคุณเอ็มอภินันท์
เอ็มอภินันท์เตรียมแต่งมิ้วแฟนสาวนอกวงการปลายปีเขา
เนี่ย เอ๊ะจ้า
อืม
บอกว่าเจอกันแบบคือเขาเขารอคอยคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ที่จะใช่อะที่ใช่อย่างนี้มานานแล้วแล้วเขาในที่สุดเขาก็เจอคนที่ใช่เราก็ดีใจด้วยที่เขาใช่
ใช่ เออนี่คนนี้แต่งอีกแล้วนะ
ใช่
เออสามีเก่าของคุณเออ เนี่ยเออเรียเล็กคุณสิริ
<laughs>
ปลายปีนี้ครับ จะจัดที่กรุงเทพก็พฤศจิกายนครับ ได้ได้เลิกแล้วครับ จะมีอ่าเป็นส่วนตัวที่บ้านวันที่ สิบสาม พฤศจิกาที่ตรัง แล้วก็ที่กรุงเทพที่จะเชิญทุกท่านก็วันที่ ยี่สิบ ครับ พฤศจิกายนครับโอเรียนเต็ลครับ ตอนนี้ห้าปีกว่าแล้วครับ
ได้ ว้ายมาแม่หอมหน่อยแล้ว
ตอนนี้ก็
มา
ดูทุกอย่างที่มันต้องใช้งานครับ
แม่หอมหน่อยมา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 แม่หอมหน่อยมา
ก็ไปดูอยู่ที่บ้านมาก
มามามา
ก็
อืม
ก็มีเตรียมเตรียมอยู่เหมือนกันครับ เก็บเนื้อเก็บตัว
เอ๊ะแต่ ไหนอะไรดูเอาอะไรไหนฟันขึ้นกี่ซี่ละไหนดูดิ
ก็ก็พอสมควรนะไม่ไม่ได้ ก็พอสมควรตาม
ไหนดูฟัน
เรือนหอก็คงเป็นเป็นบ้านที่อยู่ตอนนี้ครับ
ว้าย
เป็นบ้านเป็นบ้านที่ที่ผมซื้อไว้
จ้า
สองสามปีแล้วก็อยู่เองอยู่ตอนนี้
จ้าจ้า
ก็คงเป็นหลังนั้นแหละ
โอ้
ไม่ได้เสียดายอยู่แล้ว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเย
ก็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 คือเมื่อเมื่อเราเจอคนที่ใช่แล้วเราก็รักมันจังหวะชีวิตมันมันได้แล้วนะฮะอายุอานามมันได้ละ
้ อ่ะตัวว้าวว้าว ไหนไหนลูกอ่ะ อ่ายิ้มหนึ่ง
ก็ ก็ไม่รู้จะรออะไรละเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม พอแล้วเนาะ
เป็นคนที่เข้าใจเราทุกอย่าง
พอแล้วเนาะ
มันเป็นเรื่องแปลกคือนานมากแล้วก่อนที่ไม่มีแฟนเนี่ยเคยมีคนถามแบบนี้เหมือนกันว่าสเปคผู้หญิงเป็นยังไง
พอแล้วนะลูกเนาะ พอแล้วนะ
แต่ว่าตอบชอบคนที่
อ้าวพอแล้ว
จิตใจดีฉลาดมีความเป็นตัวของตัวเองอ่าแล้วก็ถ้าจะมาในรูปร่างของคนรูปร่างหน้าตาดีด้วยก็จะยินดีมาก
พอแล้วพอแล้ว
ซึ่งเขาเป็นแบบ